ก็เริ่มมีสีสันมากยิ่งขึ้นนะคะ หมูหวานของเรานะหวานชุ่มฉ่ำของเรานะคะ
มี มี มีเรียน หวานด้วย
โอ้ยมีเลือดหมูหวานด้วยนะคะ แล้วก็จะใส่กุนเชียงลงไปนะคะ สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องฮักบ้านนา Channel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มาพบกับแม่กิฟนะคะ วันนี้นะคะแม่กิฟก็จะชวนมาทำข้าวคลุกกะปินะคะ ก็มาดูวัตถุดิบกันเลยนะคะ ก็จะมีกะปินะคะ มีกระเทียมที่ใช้ผัดข้าวเนาะ จะมีหมูสามชั้นไว้ทำหมูหวานนะคะ มีกุนเชียง แล้วก็ไข่นะคะ ไว้กินเป็นเครื่องเคียงนะคะ แล้วก็มีมะม่วงนะคะ มีพริกสดนะคะ มีหอมแดง แล้วก็ถั่วฝักยาวผักชีนะคะ เครื่องปรุงของเรานะคะ ก็จะมีซีอิ๊วดำนะคะ มีซีอิ๊วขาว มีซอสฝาเขียว แล้วก็มีน้ำมันนะคะ ไว้ผัดข้าวเนาะ แล้วก็มีซอสหอยนางรมนะคะ แล้วก็มีผงสามเกลอนะคะ เพิ่มความหอม แล้วก็น้ำตาลปี๊บนะคะ อ่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่านะคะ เดี๋ยวแม่กิ๊ฟก็ จะ ทอดไข่ก่อนนะคะ ก็ต่อไข่ก่อนเนาะ จะใช้อยู่สามฟองนะคะ โอ้ อันนี้ก็เตรียมไข่ไว้นะคะ ต่อไข่ไว้ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปทอดนะคะ คนไข่นะคะให้เข้ากันนะคะ ไข่แดงกับไข่ขาวนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำไปทอดนะคะ อ่ะ เตรียมไว้ก่อนเนาะ ประมาณนี้ แล้วก็จะหั่นกุนเชียงนะคะ นี่กุนเชียง อันนี้ลูกก็จะชอบนะคะ ก็จะหั่นเฉียงนะคะ ไม่หนาไม่บางจนเกินไปนะคะ ต่อไปนะคะก็จะหั่นหมูสามชั้นนะคะ อันนี้ก็หมูสามชั้นใช้ประมาณครึ่งกิโลนะคะ เพราะว่ากินกันหลายคนนะคะ ก็จะหั่นชิ้นประมาณนี้นะคะ หั่นชิ้นประมาณเท่ากันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหมูสามชั้นที่เราหั่นไว้แล้วนะคะ ก็ชิ้นก็ประมาณนี้นะคะ หนาๆหน่อยนึงนะคะ เพราะว่ากินแล้วก็จะได้เนื้อนุ่มชุ่มฉ่ำนะคะ หมูหวานของเรานะคะ เดี๋ยวก่อนฝั่ง ขั้นตอนแรกนะคะ ก็จะใส่น้ำมันลงไปนะคะ ประมาณสองช้อนโต๊ะเนาะ แล้วก็แกว่งกระทะนะคะ ให้น้ำมันทั่วกระทะนะคะ เราจะทอดไข่กันก่อนนะคะ ทอดไข่ให้เป็น แผ่นบางๆนะคะ เดี๋ยวก็รอน้ำมันร้อนก่อนนะคะ ก็จะใช้ไฟกลางนะคะ ค่อนไปทางอ่อนเนาะ ก็จะผสมไข่นะคะ ให้เข้ากันดีนะคะ แต่ไม่ต้องตีแรงมากนะคะ
เมื่อกี้เราใช้ไข่กี่ฟอง
สามฟองค่ะ นี่ใช้ไข่สามฟองก็จะทอดง่ายเนาะ นี่ก็จะเป็นไข่เบอร์หนึ่งนะคะ ใช้ทั้งหมดสามฟองนะคะ ก็แล้วแต่ชอบนะคะ ไข่ทอดว่าจะเอาใช้ปริมาณเยอะเท่าไหร่เนาะ อ่า ก็ขอแกงอีกรอบนึงนะคะ ก่อนเทลงไปเนาะ เราก็แกงไข่นะคะ เราจะทำให้เป็นแผ่น เดี๋ยวเราก็จะนำมาหั่นอีกทีนึง
ทำไมต้องทำแบบนี้แม่กิ๊ฟ
<laughs> ก็
หืม
จะได้ทั่วแผ่นนะคะ แกงแล้วก็ไข่ก็จะได้หนาทั่วแผ่นเนาะ เป็นแผ่นบางๆ ไม่หนาตรงกลางที่เดียวเนาะ เดี๋ยวเราจะเอาหั่นให้เป็นแผ่น ให้เป็นเส้นเล็กๆนะคะ อืม น่ากินมากๆเลยนะคะ แล้วก็คอยแซะ เดี๋ยวเราก็จะกลับไข่กันนะคะ ไข่ของเราก็สีสันน่ากินนะคะ ไม่ต้องปรุงอะไรนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปกินกับข้าวคลุกกะปิที่มีรสชาติอยู่แล้วนะคะ อ่า แซะดูนะคะ ไข่แบบนี้สุกแล้วนะคะ เราได้ไข่แบบนี้แล้วสุกแล้วนะคะ ก็จะนำไปวางที่เขียงนะคะ เดี๋ยวเราก็จะหั่นซอยเป็นเส้นๆกันนะคะ เสร็จแล้วนะคะ แม่กิ๊ฟก็จะพับครึ่งนะคะ ก็จะทำให้หั่นง่ายนะคะ ก็กดลงไปนะคะ ใช้ช้อนช่วย
ต้องหั่นใหญ่ขนาดไหนแม่กิ๊ฟ
ก็ตามชอบได้เลยนะคะ แม่กิ๊ฟก็จะหั่นไม่เส้นเล็กจนเกินไปนะคะ โอเคนะคะ ก็จะได้ไข่เป็นเส้นๆแบบนี้แล้วนะคะ อ่า แล้วเราก็เอาจะเอาใส่ชามนะคะ ต่อไปนะคะ ก็จะใช้กระทะทอดไข่นี่แหละทอดกุนเชียงนะคะ ใส่น้ำมันหน่อยนึง ก็จะใช้ไฟอ่อนนะคะ ไฟอ่อนค่อนไปทางกลางนิดนึง เดี๋ยวรอน้ำมันเดือดนะคะ รอมีฟองขึ้นมาก่อนเนาะ เดี๋ยวเราจะทอดกุนเชียงลงไป น้ำมันร้อนแล้วนะคะ ก็จะใส่กุนเชียงลงไปทอดนะคะ แล้วก็พลิกไปพลิกมานะคะ ทอดแป๊บเดียวก็สุกแล้วนะคะ ก็ถ้าเราใช้ไฟแรงนะคะ ก็จะอาจจะทำให้กุนเชียงไหม้ได้นะคะ ก็ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ หรือว่าไฟกลางก็ได้เนาะ แล้วก็คอยพลิกกลับไปกลับมานะคะ ก็จะได้สุกทั่วกันนะคะ ที่จริงกุนเชียงเขาก็จะสุกมาบ้างแล้วนะคะ น้ำมันที่จริงก็ใส่ให้ท่วมก็ได้นะคะ ถ้าจะให้สุกเร็วนะคะ แต่อันนี้แม่กิ๊ฟใช้ไม่มากจนเกินไปนะคะ เพราะว่าในกุนเชียงก็มีมันอยู่แล้วนะคะ ทอดแป๊บเดียวก็สุกแล้วค่ะ ใช้น้ำมันไม่ต้องมาก อ่า ทอดกุนเชียงได้ที่แล้วนะคะ เริ่มเปลี่ยนสีละนะคะ ก็จะนำตักใส่กระชอนนะคะ นี่ก็จะง่ายๆนะคะ อ่า เราก็จะใช้กระทะที่ทอดกุนเชียงต่อเลยนะคะ ก็จะใส่หมูสามชั้นที่เราซอยไว้ลงไปนะคะ เราจะทำหมูหวานกันนะคะ ผัดไปผัดมาคั่วสักพักหนึ่งก่อนนะคะ เดี๋ยวก็ค่อยปรุงรสเนาะ ผัดหมูไฟกลางนะคะ แล้วก็คอยพลิกไปพลิกมานะคะ จนหมูเริ่มเปลี่ยนสีนะคะ อ่า พอเนื้อหมูเริ่มเปลี่ยนสีนะคะ เราก็จะเริ่มปรุงรสกันนะคะ เริ่มแรกนะคะ แม่กิ๊ฟก็จะใส่ผงปรุงรสสามเกลอนะคะ ก็จะเป็นสามเกลอ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ มีส่วนผสมของรากผักชี กระเทียม พริกไทยดำนะคะ ก็เราสามารถตำเองได้นะคะ สามารถนำรากผักชีกระเทียมพริกไทยนะคะตำได้เองเลยนะคะ แต่วันนี้แม่กิ๊ฟก็จะขอใช้แบบสำเร็จรูปนะคะ ก็ใส่ไปประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ก็จะเพิ่มความหอมนะคะ หรือว่าจะใส่แต่กระเทียมก็ได้นะคะ จากนั้นนะคะก็ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวนะคะ ตัวนี้ใส่ไปสามเหยาะนะคะ ซอสปรุงรสฝาเขียวนะคะ เพิ่มความกลมกล่อมเนาะ สามเหยาะเหมือนกันเนาะ ใส่ซอสหอยนางรมลงไปนะคะกิ๊ฟก็จะใส่ไปประมาณสามช้อนโต๊ะเนาะ นั้นก็จะใส่ซีอิ๊วดำลงไปนะคะ ประมาณสามเหยาะนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลปี๊บนะคะ น้ำตาลปี๊บแม่กิ๊ฟก็จะใส่ไปสองช้อนเนาะ ทำหมูหวานก็ต้องรสชาติออกหวานแล้วก็มีความกลมกล่อมนะคะ โอเค อ่า จากนั้นก็คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ ก็เริ่มมีสีสันมากยิ่งขึ้นนะคะ หมูหวานของเรานะคะ คนให้เข้ากัน แล้วก็จะหาฝามาปิดนะคะ
โอเคก่อนเนี่ย
ตุ๋นใช้ไฟอ่อนนะคะ ก็จะตุ๋นประมาณห้านาทีนะคะ ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ เนื้อหมูก็จะได้นุ่มนะคะ แล้วก็เข้าเนื้อค่ะ ระหว่างที่รอเรามาหั่นผักเครื่องเคียงกันเลยนะคะ ใส่ไปก็ไข่
ไล่แมงวัน ไล่แมงวันก่อน ไหนเข้ากล้องว่าไงสวัสดีค่ะเหรอ
เราจะมาหั่นผักเครื่องเคียงกันนะคะ ค่ะ ก็จะหั่นมะเขืออะไรนะ <laughs> ก็จะหั่นถั่วฝักยาวก่อนนะคะ ก็จะเรียงเรียงหัวมันก่อน เดี๋ยวเราจะตัดหัวตรงนี้ออกนะคะ มันแข็งไม่อร่อย ตัดหัวออกแล้วก็ใช้ได้ทุกส่วนเลยนะคะ หัวกับหางก็อาจจะตัดออกเนาะ แล้วก็จะซอยนะคะ ให้เป็น เล็กๆนะคะ บางๆเนาะ
เราไปเฉยช่วยเอง
อันนี้ก็เราก็จะกินสดๆนะคะ มันก็จะกรอบนะคะ แล้วก็เอาใส่ตรงนี้นะคะ โอเค อุ้ย เต็มมือเลย ระวังมีดนะคะ
มีจับมือหน่อยหรอกอืม
ก็เป็น ผักอันนี้นะคะ ก็ จะเอาประดับตกแต่งนะคะ กินด้วยก็อร่อยนะคะ ผักชีนะคะ
หมู
อันนี้หมูหวานที่เราตุ๋นไว้ห้านาทีนะคะ สังเกตนะคะ สีหมูสามชั้นก็จะเปลี่ยนนะคะ เป็นแบบใสๆนะคะ จะไม่ขาวเหมือนแรกๆนะคะ นี่หนังก็จะใสๆแบบนี้นะคะ แสดงว่าได้ที่แล้วนะคะ ก็พลิกไปพลิกมานะคะ แล้วก็ชิมรสตามชอบได้เลยนะคะ น้ำก็จะงวดนะคะ เหนียวๆเนาะ อืม ก็จะหวานกลมกล่อมกำลังดีนะคะ อร่อย อืม โอเค น้ำก็จะเหนียวเหนียวแบบนี้นะคะ นี่ ไม่เสร็จค่ะลูก แม่จิ้มก่อน ต่อไปก็จะซอยหอมแดงนะคะ หอมแดงที่บ้านเหลือแค่สองหัวนะคะ ก็ไม่เป็นไรเนาะ ก็จะซอยบางๆ เมื่อหอมแดงแล้วเราก็จะเอาไปใส่โอ้ยยี่หวา
ระวังโดนมือนะมันจะบาดมือนะเจ้า
ยี่หวาบอกเอาผสมกันลูกบอกเอาผสมกันค่ะ ก็จะเอาใส่นี่ถาดเดียวกันไปเลยนะคะ โอเค ต่อไปก็จะหั่นพริกนะคะ พริกแดงนะคะ ผสมกับพริกเขียวนะคะ พริกชี้ฟ้าหรือว่าพริกจินดาก็ได้นะคะ ก็จะหั่นบางๆนะคะ ซอยบางๆแบบนี้
แม่ ระวังเสือได้เสือหน้ายี่หว่านะ
เจ้ายี่หว่าก็ถอยไปก่อนค่ะเจ้า เออ ก็จะขาดไม่ได้เลยนะคะ พริกสดนะคะ ก็จะเพิ่มความแซ่บนะคะ ให้กับข้าวคลุกกะปิของเรานะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วค่อยหั่นหั่นอันนี้นะแม่
ใช่ค่ะ ลุกได้ค่ะ อ่า โอเค หั่นพริกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมาใส่ภาชนะเดียวกันเลย หรือว่าจะแยกก็ได้นะคะ
แล้วก็
แล้วก็จะปอกมะม่วงนะคะ มะม่วงของเราก็จะเป็นมะม่วงโชคอนันต์ส้มนิดๆนะคะ แต่ไม่มากเท่าไหร่นะคะ แต่ถ้าเป็นมะม่วงส้ม ถ้ามะม่วงเปรี้ยวมากๆก็จะอร่อยกว่านี้นะคะ นี่ก็เป็นมะม่วงที่เราล้างแล้วเรียบร้อยนะคะ
แม่จ๋า
แล้วก็ลูก แล้วเราก็จะขูด ขูดใส่ถาดนะคะ ให้เป็นเส้นแบบนี้ ดูสิ
อันนี้ก็จะเป็นอะไร
กระเทียมค่ะ
กระเทียมเหรอ
<laughs> ว่าจะกินไหมคะกระเทียม โอเค ได้มะม่วงแล้วนะคะ ก็จะเอาใส่ถาดเดียวกับเครื่องเคียงผักของเราเลย อ้าว
โอ้เสร็จยัง
เสร็จแล้ว โอเคนะคะ ก็จะได้เครื่องเคียงมีมะม่วงนะคะ แล้วก็พริกสดนะคะ หอมแดงนะคะ แล้วก็ถั่วฝักยาว ผักชีนะคะผักชีนี่ก็แล้วแต่ชอบนะคะ
แม่จ๋า
ใส่ไม่ใส่ก็ได้เนาะ อันนี้ก็จะตักหมูออกก่อนนะคะ
อันนี้ว่าจะมาทำอาหาร
อ่าหมูหวานพักไว้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะใช้กระทะในการผัดข้าวนะคะ เดี๋ยวต้องเอากระทะไปล้างก่อนนะคะ เพราะว่าข้าวเราเพิ่งจะสุกนะคะ อ้าว จะทุบกระเทียมก่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนผสมของข้าวผัดนะคะ ทุบแบบนี้ก็ได้เนาะ แบบนี้ หรือว่าจะกดลงไปก็ได้นะคะ ก็ง่ายๆ กลัวกระเด็นใส่หน้าลูกเนาะ อ่ะ พอทุบเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะหั่นกระเทียมนะคะ กดมีดลงไปเนาะ กด กดตรงปลายมีดนะคะ แล้วก็ใช้มืออีกข้างนะคะ เลื่อนเลื่อนเลื่อนนะคะ ก็จะทำให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ซอยให้เป็นชิ้นเล็กๆเนาะ
จาน
โอเคค่ะ แล้วก็เราใส่ถ้วยอันนี้ไว้ก่อนนะคะ จากนั้นนะคะ ก็จะผสมกะปิกับน้ำก่อนนะคะ นี้ที่ใช้ก็จะเป็นกะปิตาเรือใบนะคะ ก็จะเป็นกะปิใส่แกงทั่วไป
อันอันอันนี้มีเรือลอยไปด้วย
อ๋อมีเรือด้วยนะคะ โอเค ก็จะใช้ประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะ เพราะว่าข้าวเราเยอะหน่อยนะคะ ก็จะพูนๆนิดนึงนะคะ ถ้วยเดียวแต่ว่าอัดแน่นเลยนะคะ ก็จะใส่น้ำลงไปประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะ
สองช้อนโต๊ะ
โอเค ค่ะ ก็จะเป็นช้อนแกงของเรานี่เอง เพราะว่าถ้าเราเอาไปผัดเลยก็อาจจะทำให้กะปิละลายไม่ดี จะจับตัวเป็นก้อนได้นะคะ
แม่จ๋า
ก็แล้วแต่
เดี๋ยวจะเอา
ความชอบความถนัดของแต่ละคน
จะจะเอาอะไรมาใส่ฮะ
เดี๋ยวก็จะเอาไปผัดกับข้าวค่ะลูก นี่ตักข้าวเพิ่มนะคะ เพราะว่าหลายคนเนาะ ก็ล้างกระทะมาใหม่แล้วนะคะ แล้วก็จะใส่น้ำมันพืชลงไปนะคะ นี่ก็จะใส่ประมาณสี่ช้อนโต๊ะนะคะ เพราะว่าข้าวของเราปริมาณเยอะหน่อยนะคะ ถ้าเพื่อนๆผัดที่บ้านถ้วยเดียวนะคะ ก็อาจจะใส่กะปิแค่ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ อ่า ก็จะใช้ไฟกลางนะคะ แล้วก็จะใส่กระเทียมลงไปก่อนนะคะ เพื่อเพิ่มความหอมนะคะ อ่า พอกระเทียมเริ่มมีกลิ่นหอมแล้วก็เปลี่ยนเป็นสีเหลืองนิดๆนะคะ เราก็จะใส่ข้าวลงไปเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้าวสวยที่เย็นแล้วนะคะ หรือว่าหุงไว้สักพักหนึ่งนะคะ แล้วก็เปิดฝาไว้นะคะ แล้วก็ตอนนี้เราจะเบาไฟให้อ่อนลงนะคะแม่กิ๊ฟก็จะใส่กะปิที่ผสมน้ำแล้วลงไปนะคะ
อะไรดิ
นี่ก็จะเป็นพระเอกของเราเลยนะคะ ข้าวคลุกกะปิขาดไม่ได้เลยกะปิ หอมๆ
จะเป็นมะม่วง
อ่า แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ โดยไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มแล้วนะคะ แค่มีกะปิน้ำมันกระเทียมนะคะ
ของแดง
แล้วก็ข้าว
นี่ก็เป็น
ก็คอยเกลี่ยกะปินะคะ ให้ละลายดีด้วยนะคะ ก็จะมีเป็นก้อนอยู่นิดหน่อยนะคะ อืม กะปินี่นัวดี
แม่จ๋าได้ยินว่าขอขอพ่อพอได้ยินว่าไม่กินนะ
หอม อืม ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สีก็จะแล้วแต่กะปิของแต่ละยี่ห้อเนาะว่าจะออกมาสีเข้มสีอ่อนนะคะ
เด็ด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 แม่จ๋า
เดี๋ยวตักใส่ภาชนะเจ้า
อันอันนี้เสร็จ
อืม
เสร็จแล้ว
แม่ก็จะตักข้าวใส่นะคะ ใส่ชามไว้นะคะ ถ้าจะกินก็ค่อยตักกินกันตามอัธยาศัยนะคะ
อันอันนี้ก็จะเป็นข้าวอะไรคะ
ข้าวคลุกกะปิค่ะลูก
ข้าวกะปิเหรอ
ใช่แล้วค่ะ
อันนี้จะเป็นจะเป็นเหลียงเหลียงก็จะกินกับข้าว
อืม ก็จะกินด้วยกันเลย อ่า เสร็จแล้วนะคะ ข้าวคลุกกะปิของเราก็จะมีหน้าตาแบบนี้อันนี้ก็จะเป็นผักเครื่องเคียงนะคะ
แล้วจะแล้วจะจะ
แล้วก็จะมีข้าวคลุกกะปิหอมๆนะคะหมูสามชั้นหรือว่าหมูหวานเนาะ
อันอันนี้เสร็จแล้ว
แล้วก็มีกุนเชียงทอดนะคะ ไข่ทอดนะคะ
แม่จ๋า
เดี๋ยวแม่กิ๊ฟก็จะจัดใส่จานนะคะ
แม่จ๋าจ้า แม่จ๋า
โอเค
แล้วก็เอาไป
ก็ตักข้าวใส่ถ้วยนะคะ
ไปไปอบที่แมงวันจะกิน
ก็จะจัดจานจะได้กิน อย่างสวยงามอย่างอร่อยอร่อยนะคะ
อันอันอันนี้อร่อย
ค่ะลูก
ตอน
ตักใส่ถ้วยแล้วนะคะ ก็ปาดให้เรียบนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอามาใส่ตรงนี้ โอเค ข้าวของเรานะคะ เดี๋ยวเราก็จะตักเครื่องเคียงใส่นะคะ
อ้าว อู อู
<laughs> นี่ขออนุญาตใช้มือนะคะ เรากินกันเองที่บ้านนะคะ ก็ใส่มะม่วงลงไปค่ะ มะม่วงซอยนะคะ อ่า โอเค ยี่หว่าช่วยนะคะ อ่ะ ใส่ผักชีลงไป อ่า จากนั้นใส่ถั่วฝักยาวค่ะลูก อ่า ใส่หอมแดงก่อน ถั่วฝักยาวลงไปนะคะ
ไม่จ๋าเลยว่าจะตัก
จ้าลูก โอเค พริกไม่ได้ค่ะลูก พริกไม่ได้ เดี๋ยวแสบมือ พริกลงไปนะคะ นี่ เสร็จแล้วนะคะ
อ้าวอืมอืม
<laughs> ก็จะตักหมูหวานใส่ลงไปนะคะ
แล้วก็จะเอามากินด้วยกันวิมีมี
หมูหวานชุ่มฉ่ำของเรานะคะ
มี มีเลี่ยน หวานด้วย
โอ้ย มีเลือดหมูหวานด้วยนะคะ แล้วก็จะใส่กุนเชียงลงไปนะคะ กุนเชียงทอดกรอบๆนะคะ มีรสหวาน โอเคนะคะ จากนั้นก็จะใส่ไข่ลงไปนะคะ ไข่ที่เราทอดซอยไว้นะคะ แบบนี้
ไม่จ๋า
อืม
จะ
ก็จะเสร็จแล้วนะคะข้าวคลุกกะปิข้องเรานะคะ
มันเสร็จแล ว จะเอาไปกินกับย่า
อ่า จะเอาไปกินกับญาติเหรอลูก โอเค อ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ข้าวคลุกกะปินะคะของเรานะคะ ก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะคะทำกินกันในครอบครัวนะคะ ข้าวคลุกกะปิมีไข่มีกุนเชียงมีหมูหวานนะคะ มีพริกถั่วฝักยาว
ถั่วฝักยาว
หอมแดงผักชี แล้วก็มะม่วงเปรี้ยวนะคะ อ่าก็จะสามารถรับประทานกันได้เลยนะคะ ก็จะเป็นวิธีการง่ายๆนะคะ ไม่ยากจนเกินไปนะคะ เด็กๆก็ทานได้นะคะ ถ้าเด็กๆไม่ทานพริกก็เอาออกนะคะ วันนี้นะคะแม่กิฟนะคะก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากช่องนะคะฮักบ้านนา Channel ของแม่กิฟด้วยนะคะ ก็จะเป็นเมนูทั่วไปแล้วก็เมนูอาหารสุขภาพด้วยนะคะ ก็จะปะปนกันไปนะคะ จะสลับกันทำกับแฟนเนาะวันนี้นะคะแม่กิฟก็จะฝากข้าวคลุกกะปิไว้ด้วยนะคะ ก็ลองทำกันดูนะคะ ก็ไม่ยากจนเกินไปนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่กิฟด้วยนะคะ วันนี้แม่กิฟก็จะขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย